หัวข้อวันนี้ค่ะเด็กไทยนะคะวัย สามถึงแปด ขวบสามารถอ่าน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คำทำได้นะคะ minimum เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด สัปดาห์นะคะ ขึ้นอยู่กับอายุของน้องๆ แล้วก็ background knowledge หรือว่าความรู้พื้นฐานที่เขามีอยู่แล้วนะคะกลุ่มแรกค่ะ โบเรียกมันว่า first week sound group นะคะ ก็มีการ adjust จากทาง JollyPhonics นะคะ แต่ว่าปรับให้เข้ากับคนไทยเนาะ สระตัวแรกนะคะ นั่นก็คือเสียงแอะนั่นเองนะคะ แอะ แอะ ants on my arm เราจะหยิบแอะมารวมกับเสียงอึ้นนะคะ สองเสียงแรก สองตัวอักษรแรกจาก หก ตัวนะคะ A ออกเสียงแอะ แอะ N ออกเสียงอึ้นนะคะ เอาลิ้นไปแตะที่ปุ่มเหงือกหลังฟันบนนะคะ อืม แต่ว่าปากเนี่ยไม่อ้ากว้างนะคะ แอะอืม แอะอืม แอน แล้วพอออกเสียงแอนได้แล้วเนี่ย เราจะใส่เสียงท้ายนะคะ เป็นสามตัวอักษร ant ant แอะอืม แอะอืม แอน แล้วเพิ่มเข้าไปเสียงตัว t t t ant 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 คำที่สองค่ะ อืม and nan มันจะมีการสอนอ่านสองแบบด้วยกันนะคะ แบบ segmenting คือแยกหน่วยเสียงย่อย อย่างเราเห็นสามจุดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไล่ทีละเสียงเลย อืม แอะ อืม แนน แบบนี้ แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่า onset and rhyme นะคะ onset ก็คือเสียงพยัญชนะต้นนะคะ rhyme ก็คือกลุ่มเสียงที่ไล่ตามมา อย่างเราให้เขาผสม an an ได้แล้ว เราก็จะอ่านว่า อึน and nan อันนี้เรียกว่า onset and rhyme นะคะ วิธีนี้ค่ะ คุณครูรัฐบาล โรงเรียนรัฐบาลหลายๆโรงใช้ ซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกเลย แต่ว่านักเรียนทุกคนในคอร์สจอลลี่โบจะพยายามให้เขา segment ให้เก่ง เพราะว่าเวลาไปเจอคำที่ไม่ใช่เป็น word family แบบนี้ เขาจะได้อ่านได้ เขาจะได้ apply ได้เก่งนะคะ ลองดูค่ะ คำที่สามค่ะ แอะอืม ten นะคะ หรือจะเอา rhyme and onset ก็จะเป็น and and ten คำที่สี่ค่ะ p แอะอืม p แอะอืม pan หรือ p and pan p and pan ไปค่ะ p แอะอืม t p แอะอืม t pant pant ตัวนี้แปลว่าหอกนะคะ ไปค่ะ พอเขาอ่าน pant ได้แล้วก็เพิ่มเสียง s เข้าไป p แอะอืม t s P A N T S pants บางท่านสงสัย เอ๊ะครูต้องออก T ด้วยไหมต้องออกเป็น t pen t แบบนี้ไหม ก็ถ้าตามหลักภาษาศาสตร์นะคะ ตัว T ตัวนี้มันโดนบดบังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่พวก ending sound นะคะ มันก็จะเป็น pens ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ S P A N นะคะ S P A N S P A N span นะคะ หลายๆ บ้านถามครูว่าตัว P ออกเสียง p แต่ทำไมพออ่านมันกลายเป็น span นะคะ ตัว S เนี่ยเป็นพยัญชนะมีลม พอเรารู้แล้วว่า S เป็นพยัญชนะลมแบบนี้นะคะ มีลม เสียง P เนี่ย ลมเยอะมากนะคะ พอเรา S กับ P ที่มีลมทั้งคู่ S P S P เพราะฉะนั้นลมกับลมมาเจอกันเนี่ยมันเลยเกิดเป็นเสียงระเบิด ซึ่งครูโบอ่ะจะไม่อธิบายเด็กด้วยหลักภาษาศาสตร์ ครูโบเลยเรียกทฤษฎีนี้ว่าฤดู S นะคะ ฤดู S คืออะไรนะคะ S เนี่ยเป็นพยัญชนะลมใช่ไหม เมื่อลมพัดผ่านพยัญชนะเสียงอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่สระนะ ไม่ว่าจะเป็น S P S C S T S Q U แล้วก็ S K เมื่อลมพัดผ่านเนี่ยทำให้เกิดการเพี้ยนนะคะ แล้วเกิดการระเบิด เกิดเป็นเสียงที่หนักกว่าเดิมนะลูก จาก sp กลายเป็น sp นะคะ จาก sk sk กลายเป็น sk นะคะ C กับ K เนี่ยออกเหมือนกันนะคะ กลายเป็น sk นะคะ เหมือนคำว่า skirt นะคะ เหมือนคำว่า school ไม่ใช่ school นะคะ st จาก st กลายเป็น st นะคะ แล้วก็ S Q U จาก squ กลายเป็น squ นะคะ เหมือนคำว่า square อย่างเงี้ย สยาม square นะคะ ไม่ใช่สยาม square เราบอกเด็กแค่นี้ เด็กเขาอยากรู้ อ๋อฤดู S ไงนะคะ พัดผ่านแล้วก็เสียงระเบิดนะคะ เป็นเสียงที่หนักขึ้น คำต่อไปนะคะ st a n st a n stand นะคะ ก็เป็นอันว่าจบนะคะ เก้าคำแรกของการโฟกัสที่ a n นะคะ ต่อมาค่ะครูโบจะจับ at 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 ไม่ยากเลยนะคะ ไปค่ะ at at p at pat หรือ p at pat สะกดได้สองแบบ ผสมได้สองแบบนะ s at sat หรือ s at sat ไปค่ะ sp at spat หรือ sp at spat ก็ได้นะคะ ไป app app กันเลยนะคะ เสียงต่อมาค่ะ app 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 เอ่อ double P ค่ะ ออกเสียงยังไงนะคะสองตัวอักษรรวมร่างเป็นหนึ่งเสียงหรือว่า double letter นะคะ เพราะฉะนั้นหนูเห็นสองตัวติดกันในภาษาอังกฤษนะออกเพียงเสียงเดียวนะคะ app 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 นะคะ s App sap s app sap sap ถ้าเป็น verb แปลว่าดูดออกก็ได้นะคะ ดูดสารทดลองวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะคะ sap หรือถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าน้ำหล่อเลี้ยงในเนื้อเยื่อของต้นไม้ที่มันไหลออกจากต้นไม้ที่เป็นแบบเหนียวเหนียวนะคะ ไปค่ะ t app tap t app tap Can you tap your feet? ไปค่ะ p app pap p app pap อันนี้แปลว่าอาหารอ่อนสำหรับเด็กนะคะ หรือว่าคนไข้ ไปค่ะ อืม app nap อืม app nap นะคะ ไปค่ะ s n app snap s n app snap นะคะคำนี้น่าสนใจเพราะว่าหลาย ๆ บ้านจะบอกว่าตัว n เนี่ยครูน้องไม่สามารถจะอึ้นได้เลยอะสะอึ้นอย่างเงี้ยแล้วแบบพอผสมแล้วอ่านไม่ออก อันนี้วิธีแก้ง่ายมากก็คือตัว n เอาลิ้นแตะไว้ตรงปุ่มเหงือกหลังฟันบนอืมอืมนะคะ แล้วเราก็ปล่อยลิ้นได้นะคะ อย่างสะอืมสะอืมคุณพ่อคุณแม่ลองปล่อย แล้วมันจะได้เป็นเสียงสระเอะหรือเสียงชวานิดนึงนะคะ แต่ว่าเจ้าของภาษาพยายามย้ำว่าอย่าใส่สระเอะมากนะคะ เพราะว่าทำให้น้องไม่ได้สำเนียงเนาะสะอืมสะอืม app snap คือ n สามารถจะลงเหนอะได้แต่เบาๆนะคะ แต่ว่าไม่ลงท้ายคำนะ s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  แบบนี้ก็ได้หรือจะเป็น s s s นับตามจุดไปเลยนะคะ ถ้าเราโฟกัสทีละจุดน่ะน้องจะเก่งทุกคำในภาษาอังกฤษ เพราะว่าเขาจะเป็นนักแยกหน่วยเสียงย่อยอะ s s s นะคะ p s pass แล้วก็ p s past นะคะ ต่อเลยนะคะ เรามาเจอเสียงอีบ้างนะคะ เริ่มค่ะ อีอึนอีอึนอีอึนอิน นะคะ ไปค่ะ อีอึนสิ้นคำแรกนะคะ ไปค่ะ อีอึนทิน อีอึนพิน sp อีอึน spin st อีอึน t stint อี p ip อี p ip ไปค่ะ s e p sip p e p pip t e p tip อึนอึนอี p nip sn หรือสอึนก็ได้นะคะ sn e p snip นะคะ ที่แปลว่าเล็มเนาะ ไปค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วเนาะ it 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 คำแรกค่ะ it its เห็นไหมว่าตัว t อ่ะมันโดนกลืนนะคะ โดนแบบเบียดบังเนาะ มันก็จะไม่ใช่แบบ it s อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น it's it's นะคะ S it sit n it net p it pit sp it spit จบกลุ่มหนึ่งเด็กๆอ่านได้มากถึง สี่สิบ คำภายใน หนึ่ง สัปดาห์
หากทุกคนชอบการสอนโฟนิกส์แบบนี้ และไม่อยากพลาดเทคนิคที่ทำให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้ โดยไม่ต้องท่องจำ หลักการโฟนิกส์มีเทคนิคอะไรบ้าง ที่เด็กๆควรจำเป็นต้องรู้ อย่าลืมกดติดตามช่อง EngBrain เทรนเด็กไทยให้พูดอังกฤษคล่อง ครูโบมีสาระความรู้และเทคนิคการสอนมากมาย ที่กลั่นกรองจากการเป็นครูมากกว่า สิบ ปี และดูแลนักเรียนมีผลลัพธ์มากกว่า หนึ่งหมื่น คน กดติดตามช่องนี้และกด Subcribe ไว้นะคะ และจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ทำให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้ไปด้วยกัน แล้วปัญหาเด็กไทยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มันจะหมดไป ด้วยรักจากใจ ครูโบ EngBrain